บ้านเดียวกัน
ชื่ออะไรนะ ชื่อหอย
คนลาวมึงน่ะ
คนมีวุฒิมีครับภาษา
คือนะ
ต้น ยานะเกิดใหม่
ชื่อว่ายังได้ซื้อตัวนะ
สร้าง
คนบ้านไหน
เท้าช้างเหรอ
บ้านหาด
บ้านหาด
เป็นงานไหน
ยามันอยู่หนำมันนี้แหละ
ถ่ายคลิปได้ไหม มีคนเอามาให้ แล้วมึงข้ามมาได้ไงเนี่ย น้องข้ามมาแต่หัวค่ำ มาอยู่ฝั่งไทยก่อน แล้วไปรับจากเรือที่ริมฝั่งใช่ไหม พูดตามจริงความจริงนะน้องนะ อย่าไป ไอ้นั่นนะ
มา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 
มามามา
มันอยู่เนี่ยผู้หนึ่ง
เอากุญแจมือมาใส่มันก่อน
ทันได้คนครับ
กี่กระสอบ
พักหนึ่งไปพุ่นแล้ว
สองนะ
พักหนึ่งมันมาสามคนนะ
สองแล้วมาสามใช่ไหม เนาะ
ได้ผู้หนึ่งยาอยู่นะ
มีไทยไหม กระสอบหนึ่งอยู่ไหนเอาไว้ไหน ตามหลังเหรอ
38 39 40 41 42 43 44 45 เพื่อเป็นเอกสารสำนวนในคดี ก็คือสี เหมือนกันใช่ไหม